ผมโคตรโมโหลิเวอร์พูลเลยว่ะแม่งทำงี้ง่ายไงวะ มันไม่ถูกต้องอ่ะ มึงบุกไปแพ้อย่างนี้ได้ไง มึงบุกไปแพ้มาดริดได้ไงวะหนึ่งศูนย์เนี่ย พี่ไม่เข้าใจ เอ็งทำอย่างนี้ได้ไงวะ พี่รับไม่ได้เลยนะเว้ย เอ็งไปตกรอบอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าเอ็งทำอย่างนี้มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าเอ็งเนี่ย ว้าวทุกถ้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เรอัล มาดริดตบลิเวอร์พูลดิ้นหนึ่งศูนย์สกอร์รวมหกสองผมนะ ว้าวเป็นที่เรียบร้อยทุกรายการ <laughs> สุดยอด พี่โคตรโมโหเองเลยว่ะบางคนจะสงสัยว่าพี่โมโหลิเวอร์พูลเรื่องอะไรนะครับ พี่จะบอกงี้นะ เองไปทำลายความหวังเขาไง ก่อนเกมเองรู้ไหมว่าเด็กลิเวอร์พูลเนี่ยเขาโม้เขาคุยเขาเพ้อเขาฝันเนี่ย ว่าจะบุกไปตบศูนย์สี่ศูนย์ห้านะเว้ย เองทำอย่างนี้ได้ไง สกอร์หนึ่งศูนย์เนี่ยมันใช่ความฝันหรือเปล่า ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันต้องศูนย์สี่ ศูนย์ห้าไม่ใช่เหรอวะ เองทำอย่างนี้นะเขาก็ผิดหวังเนี่ยเฮ้ยไม่ถูกต้องอ่ะ แล้วดูดิเนี่ยเตะตั้งตีสามเนี่ยเขาต้องแหกขี้ตามานั่งดูมานั่งฝันมานั่งเพ้อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะบุกไปยิงมาดริดและเข้ารอบศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแต่เนี่ยคืออะไร เอ็งยิงไม่ได้สักลูกเลยลิเวอร์พูลเอ็งยิงไม่ได้สักลูกเลย เหมือนเอ็งไปหลอกเขาอะเหมือนเอ็งไปให้ความหวังเขาอะเอ็งทำอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย แล้วเขาจะเอาหน้าไว้ที่ไหนอะเฮ้ยเขาตกรอบหมดแล้วอะเฮ้ย ตกหมดเลย ตอนนี้ไม่มีอะไรเล่นแล้วอะเอ็งไม่ไว้หน้าเด็กลิเวอร์พูลเลย ป่านนี้ไปนั่งร้องงงร้องไห้กันหมดแล้ว ปีที่แล้วเอ็งคอปก็ไปให้ความหวังเด็กลิเวอร์พูลบอกว่าไปจองโรงแรมที่อิสตันบูลดูซีเนี่ยไอที่จองไว้ทำยังไงอะเนี่ยมึงไปหลอกเขาอะมึงไปหลอกแฟนลิเวอร์พูลเขาอะโอ้โห และอาโนอีกตัว มึงอีกตัวไปหลอกเด็กลิเวอร์พูลเขาอะบอกว่าเดี๋ยวจะมีปาฏิหาริย์ที่เบอร์นาบิวไอเย็ดเคปาฏิหาริย์ส้นตีนอะไรของมึงฮะมึงไปให้วินิซิอุสหลอกหัวที่หัวตั้มอยู่เลยรู้ว่าทำไม่ได้ มึงอย่าไปขายฝันเขาดิเฮ้ยอาโนมึงเล่นมันยังรั่วเป็นบ่อน้ำมันอยู่เลยมึงไปขายฝันเขาทำไมเฮ้ยมึงขายฝันมึงก็ขายฝันที่มันแบบมีความเป็นไปได้หน่อยเฮ้ยมึงไม่หลอกเขาว่าแล้วใครจะรับผิดชอบอะตกรอบแบบนี้ใครจะรับผิดชอบวะเฮ้ยฮะพี่ถาม <laughs> พี่บอกแล้วไง พี่บอกพวกเองแล้วไง ก่อนเกมพี่เตือนแล้วไง ว่าอย่าเสียเวลามาดู เพราะอะไร เดี๋ยวเองจะมานั่งดูทีมตัวเองอะตกรอบ แหกขี้ตาตื่นมาดูตั้งตีสามมานั่งดูตัวเองตกรอบและแชมป์ว่าว <laughs> ว้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ยัดเคนี่นะ ไอที่สงสารเนี่ย สงสารเลยไหมครับอย่าต้องมาแก้เขินเงี้ยแม่งเอ้ยครั้งที่แล้วก็แพ้บวยต้องพิมพ์เลขเจ็ดตรงนิ้วเมื่อยมือเลย นี่ตกรอบแชมป์ว่าวอีก โอ้โหเย็ดเคกูต้องแก้เขินแพ้มาดริดอีกกดเลขเจ็ดใส่เด็กผีอีกดูสิเนี่ย <laughs> ได้เวลาเลขเจ็ดทำงาน แก้เขิน แก้หัวร้อน <laughs> นี่นะ ไอ้คำว่า เฮ้ย ไอ้พวกทีมไม่มีเตะเนี่ย ทีม ยู ซี แอล เขาจะคุยกันน่ะนะ พี่จะบอกให้ตรงนี้นะ เอ็งคุยไม่ได้แล้ว ตอนเนี้ยเอ็งตกรอบแล้วนะ ฉะนั้นต่อจากเนี้ย ไอ้คำเนี้ย พี่ขอยึดแล้วกันนะ ไอ้คำว่าทีม ยู ซี แอล เนี่ย เขาจะคุยกัน ส่วนไอ้พวกทีมคอนเฟอเรนซ์ไม่ต้องยุ่ง ต่อไปเนี้ยไอ้คำพูดเท่ๆหล่อๆพวกเนี้ยพี่ขอเก็บไว้ใช้นะ ส่วนเอ็งอ่ะนั่งหงองหงองหยองหยองนะ เงียบเงียบกิ๊บกิ๊บอยู่ที่บ้านแล้วกัน <laughs> ตามหาแชมป์ว่าวครับลิเวอร์พูลนี่แค่นี้ไม่พอนะ นอกจากจะโดนมาดริดเนี่ยสอนบอลอีกรอบ ตบตกรอบนะฮะ พี่ก็ไม่เข้าใจว่าเองไปเที่ยวไปเพ้อเที่ยวไปฝันเปียกกันได้ยังไงว่าจะบุกไปชนะมาดริดกูเห็นมึงเจอมาดริดทุกทีโดนเขาตบทุกที มึงยังนั่งฝันกันเหรอพี่ถามจริงเนี่ยนัดนี้แกเองก็โดนตบอีกแกเออถ้าแบบว่าสถิติที่ผ่านมาเองเจอมาดริดเนี่ยเองตบเขานะหรือเจอกี่ครั้งเองก็ตบมาดริดเนี่ยและเองมานั่งฝันเปียกนั่งเพ้อว่าจะบุกไปตบมาดริดที่บ้านเขาเนี่ยพี่จะไม่ว่าสักคำแต่ไอ้ที่ผ่านมาเองโดนเขาตบเรียบเลย แล้วเองไปนั่งฝันเปียกอะไรกันพี่ถาม พี่ถามฮะตอบพี่หน่อยสิพี่เตือนแล้วเองไม่ฟังพี่ไงแล้วเองก็มานั่งเสียใจมานั่งร้องไห้กันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยแล้วทำไงพี่ก็ต้องมานั่งปลอบเองกันอ่ะดูสิเนี่ยเออพี่เตือนแล้วไม่ฟังไงนะแทนที่นั่งนอนหลับสบายนี่จริงๆนะพี่บอกให้อย่างนี้นะลิเวอร์พูลมีทางเดียวครับที่จะชนะมาดริดได้ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หรือว่าที่ไหนในความฝัน <laughs> ฝันอะไรครับจานฝันเปียก <laughs> ฝันเปียกเลยเฮ้ยเตือนแล้วไม่เชื่อไงนี่แล้วไม่ใช่แค่นี้นะในฟรีเมียร์ลีกนะคืนนี้ไบรตันเขาเตะเนี่ยเขาชนะคริสตัลพาเลซด้วยนะลิเวอร์พูลหมายความว่าเยี่ยงไรหมายความว่าแต้มเนี่ยเขาเท่าเองแล้วนะตอนนี้และเขาเตะน้อยเองนัดหนึ่งด้วยหมายว่าถ้าเตรียมตกค้างอีกนัดหนึ่งเนี่ยเขาชนะเนี่ยเองหล่นมาที่เจ็ด <laughs> ชอบไม่ใช่เลขเจ็ดอะชอบไม่ใช่เหรอนะดูทรงแล้วเองจะได้เลขเจ็ดสมใจอะไรครับจารย์ที่เจ็ด <laughs> โอ้ย ไม่ทำอย่างนี้อ่ะไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยพิมพ์อะไรได้อย่างนั้นเลยได้เวลาเปิดการแก้เขิน เจ็ดศูนย์ ใส่แมนยูแล้วเพราะอะไรตกรอบและว่าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรู้การนี้นะมีแชมป์แค่อย่างเดียวแชมป์อะไรครับสิ่งแวดล้อม <laughs> เพราะที่เหลือเนี่ยผมชอบแบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับนะแบบว่าอยากจะออกกำลังกายอะครับรู้การเนี้ยผมเลยไม่อยากจะเอาถ้วยไม่อยากจะเอาอะไรเลยครับนะเออผมเลยตกรอบหมดเลยครับผมอยากร่างกายแข็งแรงครับ <laughs> ว่าวที่เราชอบเล่นเช้าเย็นก็ยังเล่นว่าว <laughs> ลมแรงๆนี่ไปที่หนามหลวงเลยนะถ้าอยากออกกำลังกายเนี่ยลมเย็นๆน่ะไปที่สนามหลวงเลยอืมไปหาอาจารย์เล่นว่าว <laughs> ลมแรงๆวิ่งขึ้นแล้วกำลังลอยเลยโอ้ น่าจงจานจริงๆเลยอ่ะน่าจงจานจริงๆเลยอ่ะ อย่าเงียบสิอย่าเงียบนะบอกแล้วไงให้เองอ่ะพิมพ์เลขเจ็ดมาเดี๋ยวพวกพี่เนี่ยจะพิมพ์ว้าว พิมพ์เจ็ดมาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พิมพ์ว้าวก็แล้วกันนะครับผมแฟร์ต่างคนต่างพิมพ์คนหนึ่งพิมพ์เจ็ดคนหนึ่งพิมพ์ว้าว จัดไปพี่บอกเองไงเชื่อพี่ยังเดี๋ยวคอนเทนต์เองเนี่ยมาอีกรัวๆนี่เพิ่งแค่เริ่มต้นนัดที่แล้วแพ้บวยไป หนึ่งศูนย์ นัดนี้โดนมาดริดตกตกรอบว้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกถ้วยทุกรายการเป็นที่เรียบร้อย official เลยว่ะ Official อย่างเป็นทางการลิเวอร์พูลแถลงว่าตกรอบว้าวทุกถ้วยแล้วนะจ๊ะ แล้วทีนี้จะเหลืออะไรอาจารย์เหลืออะไรเหลือที่เจ็ดที่แปดไว้เองตอนเนี้ยพี่บอกเลยนะเดี๋ยวนัดต่อไปเจออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวพี่เจอเชลซีเจออาร์เซนอลเจอซิตี้อีกนี่หว่าโอ้โห มีมาไม่พักมีคอนเทนต์มาให้เล่นอีกเริ่มไอ้พวกเด็กผีนะไอ้พวกเด็กเรอัลยูไนเต็ดนะเตรียมหัวร้อยฟันหักกันเลยนะหัวล้อกันไม่ให้หวานไม่ไหวกันไปเลยนะหัวล้อกันให้บ้ากันไปเลยต่อจากนี้พี่บอกเลยคอนเทนต์มีอีกยาว <laughs> พันโลเลยว่ะพันโลเย็ดเค ถ้าการตกรอบเนี่ยมันอาจจะทำให้เองกรีดไม่ไหวเนี่ยนะทนไม่ไหวพี่บอกได้เลยพี่แนะนำให้นะถ้ากรีดไม่ไหวเนี่ยก็แค่กลับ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  กราบเลยกราบพี่บอกว่าให้กราบไงกราบสิกราบ ไม่ต้องกรีดนะกราบอย่างเดียว โอ้ยไอ้แก่เอ้ยต้องมาเหนื่อยพี่แกเนี่ยพี่มันต้องมานั่งทำคอนเทนต์อีกเพียบเลยตอนนี้ของเล่นเยอะเลยโอ้โหตามหาแชมป์ว่าวครับลิเวอร์พูล